กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่สองครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะเสนอแนวทางการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินำร่องที่จังหวัดภูเก็ตนะครับผ่านการทำภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาซึ่งจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนั้นเช้าวันนี้เราจะไปสอบถามจากคุณภูมิกิตรักแต่งามนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวภูเก็ตซึ่งอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงกำหนดเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กันแล้วเนี่ยนะครับขณะนี้เงื่อนไขในการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมีข้อสรุปอย่างไรบ้างครับ
ก็มีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็มี ในแง่ของกรอบเนี่ยทางสบคชุดใหญ่เนี่ยได้อนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการนำเข้าครม.ครม.ก็จะเป็นผู้รับทราบหลักการแต่ก็จะมีรายละเอียดอยู่เยอะพอสมควรที่กำลังพยายามไล่ประสานงานกันนะครับโดยเฉพาะมันเป็นเรื่องใหม่ที่อาศัยการทำงานของการบูรณาการจริงๆนะครับแซนด์บ็อกซ์เป็นเรื่องภูเก็ตก็จริงแต่ว่าข้างหลังเนี่ยมีเรื่องของการที่หน่วยราชการต้องบูรณาการกันตั้งแต่นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาถึงสนามบินภูเก็ตจนถึงจะออกไปเนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็รายละเอียดก็ค่อนข้างจะจะเยอะอยู่พอสมควรแต่ก็คิดว่าน่าจะมีความพร้อมระดับหนึ่งนะครับ
พอที่จะบอกเงื่อนไขหลักๆได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างครับ
นักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าในแง่ของการกำหนดกลุ่มเป้าหมายประเทศเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีความเสี่ยงต่ำกับความเสี่ยงปานกลางรายชื่อของประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำกับปานกลางเนี่ยก็จะเป็นรายชื่อประเทศที่อ้างอิงมาจากกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคจะเป็นผู้จะอัปเดตทุกๆสิบห้าวันนะครับว่าประเทศไหนประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำหรือปานกลางได้นะครับ
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากต่างประเทศมานี่จะต้องรับวัคซีนมาแล้วครบโดสครบโดสก็แล้วแต่ว่ายี่ห้อไหนเช่นบางยี่ห้อก็ต้องสองโดสก็ต้องได้สองโดสบางยี่ห้อโดสเดียวก็หนึ่งโดสมาโดยที่มีการรับวัคซีนมามากกว่าสิบสี่วันแต่ไม่เกินหนึ่งปีนะครับการเดินทางเข้ามาก็ต้องไปยื่นขอ
ครับ
ซี โอ อี ที่สถานทูตหรือกงสุลไทยประจำประเทศนั้นๆการขอ ซี โอ อี เป็นการขอออนไลน์นะครับแต่ต้อง submit เอกสารสำคัญอยู่หลายเรื่องด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการ submit วัคซีน certificate ซึ่งจะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่จะรับรองว่าตัวผู้เดินทางได้รับวัคซีนครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือการจองห้องพักเพื่อความมั่นใจว่าเพราะว่าเงื่อนไขของกระทรวงสาธารณสุขคือต้องให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยถ้ากรณีจะต้องเดินทางไปในพื้นที่ใดในประเทศไทยต้องอยู่ภูเก็ตก่อน สิบสี่ คืนนะครับก็ต้องมีการแสดงเอกสารการจองห้องพักในตลอด
ครับ
สิบสี่ คืนรายละเอียดที่ผมพูดถึงตอนต้นก็จะเป็นอย่างนี้ครับว่าใน สิบสี่ คืนนี้จะมีการเปลี่ยนโรงแรมได้เมื่อไหร่ซึ่งตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการร่างเสนอว่าจะมีการเปลี่ยนโรงแรมได้ก็ต่อเมื่อมีการ test ผ่านไปแล้วเนี่ยครั้งที่สองกระบวนการทั้งหมดสามครั้งในรอบ สิบสี่ คืนเนี่ยนะครับเดินทางมาถึงแล้วมีการ test ครั้งที่หนึ่งที่สนามบินแล้วก็นั่งรถนะครับไปรอผลที่โรงแรมระหว่างรอผลนั้นจะออกจากห้องพักไม่ได้จนกว่าจะทราบผลว่า ไม่ได้มีติดเชื้อมาก็จะสามารถที่จะเดินทางอยู่ในพื้นที่ภูเก็ตได้นะเมื่อวันที่หกก็ไปตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อผลออกจาก การตรวจครั้งที่สองหรือวันที่หกเนี่ยครับนักท่องเที่ยวคนนั้นก็สามารถไปโรงแรมได้นะครับแต่เราก็จะขออนุญาตที่จะอยู่ในโรงแรมแรกก่อนเนี่ยจนกว่าจะมีการ test ก่อน ครั้งที่สองนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวหลายคนก็ถามมาว่าถ้าไม่อยู่ไม่ครบสิบสี่คืนได้ไหมจริงๆต้องบอกว่าได้ครับก็คือหมายความว่าถ้าจะกลับประเทศเลยการอยู่ห้าวันเจ็ดวันแปดวันถึงสิบวันก็เป็นวิสัยที่ทำได้แล้วเพียงแต่ว่าถ้าจะเดินทางไปในพื้นที่ใดในประเทศไทยก็ต้องอยู่อย่างน้อยสิบสี่คืนซะก่อนนะครับ
ครับ
เมื่อมาอยู่ระหว่างที่อยู่ที่ภูเก็ตก็สามารถดำเนินกิจกรรมการท่องเที่ยวเป็นปกติได้บนพื้นฐานของการที่มี ดี เอ็ม เอส ที ที นะครับแล้วก็ให้มีการ pre-download เอ่อ pre-download application ตรงนี้ครับที่ยังสับสนอยู่นิดหน่อยเพราะว่า ดูเหมือนว่าเดิมเนี่ยจะมีการพูดถึงหมอชนะแต่ว่าในระยะ สองสาม วันหลังเนี่ยมีการพูดถึง Thailand Plus Application ไปก็ยังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่เรื่องของแอปพลิเคชันนะครับว่าตกลงแล้วนักท่องเที่ยวจะต้องดาวน์โหลดอะไรกันระหว่าง Thailand Plus หรือหมอชนะหรือต้องดาวน์โหลดทั้งสองแอปซึ่งอาจจะไม่มีความสะดวกกับการเดินทางมาก็จะมีรายละเอียดพวกนี้ครับที่ต้องใช้เวลาอีกสักเล็กน้อยในการทำความเข้าใจครับ
แล้วก่อนหน้านี้มีการพูดถึงการจำกัดการเดินทางเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่รวมคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศขณะนี้มีความชัดเจนหรือมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขนี้แล้วหรือยังครับ
ชัดเจนนะครับว่า Sandbox นี่อนุญาตให้คนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเดินทางเข้ามาได้ครับเช่นพี่น้องคนไทยที่อาจจะไปอยู่มีโรครากอยู่ที่ต่างประเทศอเมริกาก็ดีอังกฤษก็ดีที่จะเดินทางกลับเข้ามาเยี่ยมญาติหรืออาจจะกลับฉีดวัคซีนแล้วเข้าเงื่อนไขแล้วอยากจะกลับเข้าประเทศไทยเนี่ยก็ใช้ Sandbox ได้นะครับรวมรวมถึงพี่น้องคนไทยที่อาจจะเดินทางไปทำธุระต่างประเทศแล้วก็แต่เขามีเงื่อนไขอยู่นะครับว่าต้องอยู่ในประเทศก่อนนั้นๆเนี่ยก่อนเดินทางเข้า
ครับ
Sandbox เนี่ยไม่น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด วันสมมติเดินทางจากอังกฤษเข้ามาเนี่ยก็ต้องอยู่อังกฤษไม่น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด วันก่อนการเดินทางกลับเข้ามาครับ
แล้วในขณะนี้ภาคธุรกิจในจังหวัดภูเก็ตมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนแล้วและก็ได้ดำเนินการอะไรไปบ้างแล้วครับ
จริงๆทีมเอกชนภูเก็ตภาคประชาชนเนี่ยตื่นตัวมาโดยตลอดแล้วก็เตรียมตัวมาโดยตลอดครับเราก็นับวันถอยหลังกันทุกครั้งอยู่ครับเพราะฉะนั้นเรื่องความพร้อมเนี่ยมันก็มีความพร้อมโดยเฉพาะแต่ละส่วนของผู้ประกอบการต่างก็มีความพร้อมแล้วก็มั่นใจที่จะรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ดูแลเขาได้อย่างดีนะครับอีกส่วนหนึ่งเองก็ยังไม่ได้มากลับมาเปิดบริการทีในช่วงนี้นะครับเพราะว่าอาจจะขอดูสังเกตการไปสักระยะหนึ่งแต่ผู้ที่เปิดก็มีความมั่นใจในการจะดูแลแล้วก็เราก็พยายามที่จะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยมีไกด์ไลน์ในการทำงานที่ถูกต้อง
ครับ
โดยเฉพาะการเข้าสู่กระบวนการ ชา plus นะครับ ชา plus ก็คือมาตรฐานที่ทางททได้กำหนดไว้เป็นเรียกว่าชาแล้วก็ภูเก็ตก็เป็นผู้ริเริ่มเรื่องของคำว่า plus ก็คือการที่จะขึ้นทะเบียนสถานประกอบการที่ได้รับวัคซีนเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับพวกเราพร้อมฮะ ดี เอ็น เอ ของการท่องเที่ยวมันอยู่ในสายเลือดครับ
ท่านครับเริ่มมียอดจองหรือกลุ่มชาวต่างชาติแสดงความประสงค์จะเข้ามาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตมากน้อยแค่ไหนแล้วครับตอนนี้
flight แรกเนี่ยเท่าที่ผมได้ตัวเลขมาเนี่ยสิงคโปร์แอร์ไลน์ลงวันที่หนึ่งเนี่ยมีผู้โดยสาร เก้าสิบเก้า คน แล้วก็มีกาตาร์แอร์เวย์ลงวันที่หนึ่งเหมือนกัน อยู่นับร้อยคนเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ตัวเลขก็ยังวิ่งวิ่งอยู่ เพราะว่าพอ setting ของเรามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ ตัวเลขมันเลยยังวิ่งไปวิ่งมา แต่ก็นับว่า
ครับ
สองถึงสามร้อย คนน่าจะเห็น แล้วก็ flight วันที่เดินทีมการบินไทยบินจากเมืองยุโรปเข้ามา ก็มีผู้โดยสารอยู่พอสมควรนะฮะ แต่ขอเช็คตัวเลขอีกครั้งหนึ่ง Booking ยังไม่ได้แบบทำให้เกิดดูเหมือนว่าจะทำให้ทุกคนได้ประโยชน์ในในช่วงต้น
ครับ
เนื่องจากว่า Booking ก็เริ่ม flight เริ่มบินเข้ามาไม่มากนักนะครับ แล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวต่อ flight ก็ยังไม่ได้มากนัก แต่มันเป็นสัญญาณเปิดที่ดีครับ ที่จะทำให้เกิด flight บินต่อไปมากขึ้นในอนาคตครับ
สุดท้ายนี้ท่านยังมีข้อกังวลอะไรเป็นพิเศษอีกไหมครับ
ก็ผมว่ามันเป็นอารมณ์แบบเรื่องใหม่อะเนาะก็มีความอารมณ์ตื่นเต้นอยู่ มันเป็นครั้งแรกของของประเทศไทย ครั้งแรกของคนภูเก็ตที่จะเปิดรับอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปิดมาเกือบเกือบสองปีครับ
ครับ
ก็ประเมินความเสี่ยงกันมากพอสมควร ปิดรูรั่วกันเยอะพอสมควร ทำการบ้านเตรียมตัวมาดีพอสมควร แต่ก็ต้องดูความเป็นจริงครับว่าตกลงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในพื้นที่อะครับ เราก็อยากจะ ไม่อยากให้การในพื้นที่มันมีปัญหาในเชิงของการระบาดนะครับ ก็พยายามที่จะคิดแผนที่รอบคอบมามากพอสมควรแล้วครับ แต่พอทำงานจริงเดี๋ยวต้องลองดูครับใกล้ๆอีกทีนึงว่ามันจะมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า สิ่งที่จำเป็นมากก็คือวิธีคิดของพวกเราอะครับ ที่เป็นผู้ประกอบการภูเก็ตเองเนี่ยเป็นเป็นพื้นที่นำร่องในเรื่อง เอ่อแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูรูปแบบแล้วลองไปประยุกต์ใช้ในแต่ละพื้นที่ดู เราก็เปรียบเทียบกันให้เห็นว่าเราก็เดินป่าดงหนามมาโดยตลอดครับ หนามก็เกี่ยวเป็นแผลกันอีลุงตุงนางแล้วฮะ ทีนี้อยากจะให้หลายจังหวัดเนี่ยลองประเมินดูว่าเออถ้าภูเก็ตทำแบบนี้แล้วมันจะมีผลยังไง แล้วเราแลกเปลี่ยนกันได้ เพราะว่าผมคิดว่าในที่สุดเนี่ยประเทศไทยก็คงไม่สามารถจะปิดประเทศได้
ครับ
เราก็ต้องเปิดแต่ท่ามกลางสมดุลใหม่ที่การที่จะรักษาสมดุลระหว่างการรักษาเรื่องการระบาดไม่ให้มันมาก ขณะเดียวกันก็ให้เศรษฐกิจมันเดินต่อไปได้ครับ ก็ลองดูครับ ก็มาขนาดนี้แล้วฮะ เดี๋ยวดูเหตุการณ์ไปต่อไปครับ
และในวันนี้ต้องขอเป็นกำลังใจให้นะครับและก็ต้องขอขอบพระคุณคุณภูมิกิตรักแต่งามนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวภูเก็ตที่มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับความพร้อมของภาคธุรกิจก่อนเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กับเราในวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ